ก่อนเพื่อนๆจะไปชมและไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ดอกกุหลาบหมดแล้วอะ เหลือแค่เนี้ย มันต้องมาแบบตอนช่วงต้นเดือนพฤษภาเนาะ อันนี้มันจะมิถุนาแล้วอะ ดูสิ หมดแล้ว ไม่สวยแล้วนะคะ ดอกกุหลาบไม่มีแล้วนะคะ คือแบบมีแต่ต้นแห้งแล้วอะ เป็นดอกไม้อยู่ตรงนี้ <laughs> มาปีที่แล้วไม่มีเลยเพราะหน้าหนาวนะคะ มาปีนี้มีนะคะ แต่ว่าใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ย จะหมดแล้วนะคะ เอกโต เอกโด สี่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ข้างหน้าจะอยู่ฝั่งโน้นนะ จะมีถนนเข้ามานะคะ ปีที่แล้วก็มาด้านหลังนะ ปีนี้กะว่าจะมาด้านหน้า ก็ดันมาด้านหลังเหมือนเดิมนะ ด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนู้น แดดร้อนมาก ตรงนู้นจะเป็นสเตเดียมเก่านะ ส่วนสนามเล่นแบดมินตันกับหลานอยู่ตรงนู้น <laughs> แดดมันร้อนมาก แต่ฝั่งโน้นนะมีให้ดูอยู่นิดนึงนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน นู้นนะนู้นนะ มีดอกกุหลาบอยู่นะ ดอกกุหลาบสีแดงนะ ไปค่ะ เนี่ยมีให้ดูแค่นี้ <laughs> เนี่ยโว้ย
अभी नहीं सोशल नहीं हुआ ना, अभी देखो।
กอล์ฟ เสือ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ หรือว่ามันยังร้อนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
मेरा कैमरा दो, आप देखो,
โอเค
आप बना लो फूलों।
ดอกกุหลาบมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ มันไม่สวยแล้วนะ เรา
इसमें खड़ी होंगी मैं।
มาช้าไปนะ
हम्म? हाँ, इसमें खड़ी, मैं अंदर खड़ी हो सकती हूँ।
ถ้าเรามาเร็วกว่านี้มันจะโอเคมาก ตรงนู้นก็สวยอยู่นะ แม่ให้ถ่ายรูปให้ <laughs>
आगे होके, आगे होके।
เอกเด เอกเด เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้น วันนี้ซันคงไม่ได้ถ่ายวิดีโอตัวเอง มีเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ สีนี้สวยอ่ะ มันปนกันอ่ะ แห้งแล้วน่ะ อันนี้แห้งแล้วอ่ะ สวยเลย
हाँ
Okay, take rest.
पहले कहते
โอ้ย
देखे कितनी
ये तो ग्राउंड में उतर गया है ना।
ये जब हम उधर खेल रहे होते हैं तो ये हमारे करीब आके लैंड होते हैं ये अंदर।
सोनी एक तस्वीर बनाती है वो क्यों नहीं ले रहा? अरे
जब हमारा इधर मैच होता है ना तो ये इसका ज़्यादा चौपर्स आते हैं हमारे।
ये आप इधर आते थे मैच में।
इधर आते हैं।
เดี๋ยวนะอยู่
जाओ मेरे पीछे। Well done.
เมื่อย
अल्लाह हाँ ए ए ना खोल छोड़े दूसरे भी पार्क ना खोल छोड़े होने ना।
วันนี้หมดไปห้ากิโลนะคะ น้ำหนักลดไปห้ากิโล จะกินเพิ่มมาสิบกิโลนะ
Five kilograms loss.
But eat more than
No.
ตีจนเหงื่อท่วมตัวแล้วนะตอนนี้ ขวัญเป็นคนที่เหงื่อออกเร็วมากนะ แค่เดินก็เหงื่อแตกแล้วนะ จริงๆ เป็นคนที่ระบบเผาผลาญดีมาก ดีกว่าคนอื่นว่างั้นเถอะ คือดีเกินน่ะ เออ ตั้งแต่หน้ายันยันตัวนะ ดีจักแร้ไม่เปียก
How many charges? बहुत ज्यादा हो गया। बस वही है ना कि जिथे पब्लिक
राजा बाजार में पता है ये पूरी एक ये देखा ना ऊपर नीचे नहीं ना ऊपर ये ना ऊपर ये ना राजा बाजार में ना पूरी एक स्ट्रीट वो बाजार है ना, उसमें काफी स्पोर्ट्स का बोलते हैं। अभी देखिए देखिए वो हल्का सा बैलून पड़ा के ना ये लोग पूरा
कराई
वो बैलून।
अल्लाह किसको दे रहे हैं? अल्लाह ये देख के थोड़ी देखता है कि हिंदू है कि है।
नहीं होते, बहुत ज्यादा होते हैं। जिन्होंने कपड़े भी सही पहने होते हैं उनके पास भी इसलिए पहने
अल्लाह की देन है। बड़ा ही मजा पाना
คนเริ่มมาเยอะมากแล้วนะคะตอนนี้อะ
भाई अगे बड़ा रफड़ होंदा। अल्लाह ईद सजाओ
คือแบบมองไปทางเนี้ยเต็มไปด้วยคนเลยนะคะ
पटनी खिलाओ।
เพราะว่าแดดไม่มีแล้วนะ แล้วคนก็แบบออกนอกบ้านด้วย
ऐसा तो सीर खुद लगी
ถ่ายไป ฝั่งโน้นไม่ได้นะ คือคนเต็มหมดเลย นะ
हाँ जी, हजारां के हिसाब नाल।
คนเยอะ มาก จะกลับกันแล้วนะ
तूने अफ्तारी कर ली है?
कवर में डाल मुझे camera.
Three sixty view. Goodbye. See you next year.
Next year, next video.
ไปค่ะ เรากำลังจะเดินไปหารถกันแล้วนะคะ คือจะบอกว่ายุงเยอะมากอะ เดินวิ่งมันบินตามเลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ จาน้ำจี บายบาย <laughs> Phone phone phone.
G L double zero three zero.
Don't forget to
Subscribe.
like and share.
Yes, and press the bell icon for more exciting videos.
Okay. ไปแล้วนะคะ อุ๊ย มันมองไม่เห็นแล้วดอกกุหลาบอะ ฟังและชมคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ